ของวิทยาลัยเราจะไปทำการแข่งขันในการรายการซีลีกนะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ก็ติดตามทางเพจได้นะครับ
วันนี้
คัดติดตามได้ทางเพจ WBAC FC หรือ WBAC FA ครับ
เอาละครับเริ่มแล้วนะครับ
ติดตามกันได้ครับผม
ตอนนี้ก็ เป็นแมตช์แรกของ
ปลายบางครับ ปลายบางปลายบางมายิงแล้วลงเลยครับ
ปลายบางนะครับโอ้โห ลูกนี้ดูโอ้โห
มันพิษยิงมายิงเราก็มาแล้วมาโอ้โหลงนี้
ชื่ออะไรฮะทิติวิทย์
พิติวิทย์ครับพิวิทย์แม่โอ้โหลงนี้
โอ้โห
พี่มาโอ้โหลงนี้พี่ดิวธนันดึงมายังได้อยู่ครับแม่นพิษ ยิงไกลปึ๊กโอ้โหชนหน้าไม่เอายิงเลย เรียบร้อยครับเบอร์ 19 โอ้โหเบอร์19 ครับผมตั้งลงเนี่ยดูกันไปมาด้วยปัดบอลได้ผู้ตู้ยิงไกลทีนึงโอ้โห
ผมบอกแล้วนะครับจับตามองเบอร์ 19 นะครับ โอ้โห
ยังได้หรือไม่ได้ครับอ้าวรีบายครับ การลุกก่อนครับยังได้ครับนพิษยิงไกลแม่ปัดบอลได้
2-1 ไหลปาดใส่ซ้ายโอ้โหนี่ครับออกหลัง แล้วก็เล่นได้ครับลูกนี้ปาดมาใส่ขวา โก ไปบางปาดมาใส่ขวาโอ้โหเซฟโอ้โหประตู เทศบาลไปมาใส่ขวาแล้วก็ออกหลังนะครับ ของนนทบุรีปาดขวาแล้วใส่ซ้าย เอาครับเล่นได้อุตสาตูทางด้านของมาต่อตั้งป้อมมาแล้วใส่ขวาใส่ซ้าย แล้วเล่นต่อมาเทศบาลไปบ้างใส่ขวาแล้วก็จะใส่อีกทีเอาเลยบางเดียมทิ้งเหลี่ยมไปทิ้งมาต่อแล้วก็โดนทิ้งมาไปขวาใส่ขวาโอ้โห ข้างครับ ทางด้านของเทศบาลไปบ้างใส่ขวา โก ขวามาต่อดียังอยู่แล้วทะแยงมาหลุดมาใส่ขวา ไปบางปาดขวาแล้วใส่ซ้ายโอ้โหเดี๋ยวไปดูคุณสาโตยกดึงมากัปตันใส่ซ้ายแล้วก็รีออกหลังไปครับ แล้วเล่นหน้าครับนนทบุรีพิทยาคมใส่ขวาออกแล้วก็ ไม่ยังไม่พลาดครับเอ้าเข้าทางดีใส่ซ้ายโอ้โหแล้วก็ด้านใส่ขวา บางปลายบางไปบางแหวกสองแหวกสามไหลใส่ขวาโอ้โหแล้วก็ดีครับนนทบุรีพิทยาคมครับตอนนี้ครับเวลาครับแล้วก็หมดเวลาทำการแข่งขันครับ
ก็เดี๋ยวแก้ตัวใหม่ครับโอ้โหนะครับทีนี้ก็มาดีแล้วจริงแล้วมาดีแล้วนะครับ ทั้งสองทีมนี้สูสีกันมากนะครับขอเสียงตบมือกับนักงานสองทีมด้วยครับ